บทแรกนิทานเรื่องชาติไทยนี้ แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวกและแบ่งสี ต่างคนฆ่าฟันกันเอาเป็นใหญ่ แต่ทำไมไม่ยอมสงบกันสักที ยอมจำนนเพื่อชาติไทยได้ไหม อยากให้ยิ้มสยามกลับมาหวานฉ่ำเหมือนดั่งเมื่อก่อนที่เราเคยรักกัน ขอแค่คุณนั้นยอมกันและกัน อยากให้ยิ่งลักษณ์จับมือกับเทพเทือก ร่วมกันพัฒนาชาติไทยให้ไปไกล ขอแค่คุณสองฝ่ายนั้นยอมกัน ยุติสงครามที่เราสร้างขึ้นกันมา อยากให้คนไทยกลับมาเหมือนเมื่อก่อน กรุงเทพมหานครเมืองแห่งสีสัน แต่ทำไมยังมีเสียงปืนดังสนั่น ทำไมไม่ยอมเลิกลาฆ่าฟันกันสักที บทสรุปสุดท้ายของบทเพลงจะย้ำเตือน ย้ำให้คนไทยนั้นหันมารักกัน บทเพลงนี้ที่ฉันเขียนเล่าระบาย บทกวีสุดท้ายที่ฉันจะเอ่ยมันออกไป บทประพันธ์เรื่องที่ฉันสร้างขึ้นมา บทเพลงสอนใจให้ชาวไทยรักกัน บทสุดท้ายของเรื่องราวของฉัน เอ่ยออกไปว่าฉันนั้นรักประเทศไทย ขอบคุณครับที่รับฟัง ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยในใจทุกคนนะครับ บ๊ายบาย